またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
ซอยที่สิบแยกที่ห้าบล็อกที่สองของหมู่บ้านซึบาชิ อ๋อเจอแล้ว ตึกนั่นไงสถานที่สอบ
อ๋อ ว้าว เบิ่มเทิมเลย
อืม สมกับเป็นสนามสอบของจริง แค่ทางเข้าก็หรูหราสุดยอดแล้ว
โอ้เจ๋งเป็นบ้าเลย
ทุกคนจากทั่วทุกมุมโลกต่างมารวมกันที่นี่
คนที่ปรารถนาจะเป็นฮันเตอร์นะสินะ
พ่อเราจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะ
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นหรอกนะ ทางเข้าน่ะมันอยู่ข้างๆนี่
หา
ฮะ
เนี่ยนะ
ตอน เริ่มต้นการทดสอบ มาราธอนมหาโหด
อืม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
นี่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 เล่นมุกอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นจะน่าขำเลย ที่แบบเนี้ยเหรอทางเข้าอ่ะฮะ ไม่น่าเชื่อ
ลุงครับ
อืม
ขอสเต็กชุดหนึ่งนะครับ
ย่างแบบไหนล่ะครับ
ก็แบบไฟอ่อนสุกพอดีพอดี
ได้เลยจัดให้งั้นเชิญข้างในเลยนะครับ
เชิญค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ที่นี่ก็คือสนามสอบฮันเตอร์ เป็นที่ที่จะประลองความสามารถของผู้สมัคร ผู้สมัครที่มาทดสอบเรียกได้ว่ามีหลายล้านคน และแล้วมีเพียงจำนวนหนึ่งในหมื่นเท่านั้น
เอ๊ะ
เป็นสถิติของคนที่ได้ไปสนามสอบที่แท้จริง พวกนายนะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ปีนี้ ฉันขอสัญญาว่าปีหน้าฉันจะนำทางพวกนายมาอีก รับเอาไว้สิ
ฮะ
อ๋อ
งั้นก็ขอให้โชคดีนะ พวกน้องใหม่ทั้งหลาย
คุณคิริโกะฮะ
หืม
<laughs> ขอบคุณนะครับ
อ่า ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เอาไว้แล้วยังไงไว้ค่อยเจอกันอีกนะ ไปก่อนนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ ห้องห้องนี้ทั้งห้องกำลัง
แบบนี้นี่เอง
เจ๋งสุดๆเลย
ขอบคุณเหรอ ซึ้งใจจริงๆ
แต่การที่เขาพูดแบบนั้นน่ะมันเสียมารยาทชะมัดเลยนะ พูดเหมือนกับว่าพวกเราจะต้องมาสอบใหม่ปีหน้างั้นน่ะ
สามปีมีหนึ่งคน
ฮะ
สถิติของเด็กใหม่ที่สอบผ่านยังไงล่ะ ในจำนวนเด็กใหม่นะมักจะมีหลายคนที่ตกรอบระหว่างการทดสอบและคนพวกนั้นนะ ก็มักจะเจ็บหนักจนสอบใหม่อีกไม่ได้
เอ๊ะแต่ว่าฉันก็สงสัยนะว่าทำไมทุกคนน่ะถึงจะจะเป็นฮันเตอร์กันถึงขนาดนี้อ่ะ
หืม
เฮ้ย
นี่นายมาสอบโดยไม่รู้อะไรเลยจริงๆเหรอเนี่ยฮะ
ก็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 ฉันไม่รู้นี่
ฟังนะที่ได้ชื่อว่าฮันเตอร์น่ะ
เป็นอาชีพที่
ทุกๆคนในโลกใฝ่ฝันอยากทำทั้งนั้น
ทุกๆคนในโลกใฝ่ฝันอยากจะทำทั้งนั้น หืมเป็นอาชีพที่รายได้ดีที่สุด
เป็นอาชีพที่มีเกียรติ
อืมรู้ดีก่อนฟังให้ดีๆนะ หากว่าได้รับเลือกให้เป็นฮันเตอร์นายก็จะได้ใบอนุญาตและถ้ามีใบอนุญาตนั่นนายก็จะเข้าออกทุกประเทศได้อย่างง่ายดายและพักในสถานที่สาธารณะได้ฟรีทุกที่
อ๋อ
ฮันเตอร์นักแกะรอยตามล่ามหาสมบัติมักจะไปเป็นมือขวาของพวกเศรษฐีรู้ไหมฮันเตอร์พวกนี้น่ะรวยไม่รู้เรื่องมากี่คนแล้วชีวิตเป็นสุขสบายไปตลอดทั้งชาติเลย
ไม่ใช่นะก่อนงานของฮันเตอร์น่ะคือรักษาสมดุลระหว่างคนและก็ธรรมชาติฮันเตอร์นักโบราณคดีที่รักษาสมบัติทางวัฒนธรรมอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังหรือจับผู้ร้ายหรือฮันเตอร์วายร้ายก็เป็นงานสำคัญนะ จำเป็นต้องมีปัญญาที่ล้ำลึกและจิตใจที่เข้มแข็ง
อืมรู้ดี
เออฮะฮะคือว่า
ว่าไงล่ะก่อน
ก่อนอยากจะเป็นฮันเตอร์แบบไหนเหรอบอกมา
อืม
เออคือถามแบบนี้มันตอบยากจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เหรอ
ฮะ
เออโอ้โห
อ๋อ
เหรอ
บรรยากาศแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ไม่เหมือนพวกฮันเตอร์ที่พวกเราจะเจอมาเลย พวกนี้จะต้องเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งแน่ๆ
คนเยอะจังเลยนะ
เพราะนายเป็นคนที่สี่ร้อยห้าไงล่ะ หวัดดีฉันชื่อทอมป้า ปีนี้ฉันได้หมายเลขสิบหก
ปีนี้เหรอ
ยินดีที่รู้จัก
เออฉันชื่อกร ส่วนสองคนนี้ชื่อคุราปิก้า
อืม
ยินดีที่รู้จักนะ
นี่ก็เลโอริโอ
อืม
ยินดีที่รู้จัก
ไม่ต้องจับ
<laughs> พวกนายคนจะเพิ่งมาครั้งแรกอย่างนั้นใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เพราะ ฉันก็มาสอบเนี่ยเป็นครั้งที่สามสิบห้าแล้วนะสิ
อ๋อ ครั้งที่สามสิบห้าเหรอ
มีฝีมือแต่ก็ได้แค่เกือบทุกที ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามฉันได้เลยนะ
ขอบคุณมากฮะ
ครั้งที่สามสิบห้าเหรอไม่เห็นจะน่าคุยตรงไหนเลย
คุณก็คือทอมป้าที่เขาร่ำลือกันใช่ไหมครับ
เธอคืออืม
คุณคงจะ ไม่รู้จักผมหรอกครับ เพราะว่าผมเป็นเด็กใหม่ ผมเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดชื่อนิโคลครับ
หวัดดี ฉันชื่อกรนะ
อ๋ออยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่เองนะครับ คุณทอมป้าเข้ามาสอบเยอะเป็นอันดับที่สองในประวัติศาสตร์และผลงานในการทดสอบทั้งสามสิบครั้งก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
อืม <laughs> มันก็เท่านั้นแหละแต่สุดท้ายก็สอบตกทุกปีนักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปีไง
นักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปีจริงอยู่ที่คำคำนี้มันเหมาะกับคนอย่างคุณมากเลยนะครับเอ่อ ต้องขอตัวก่อนนะครับ
แม่ไอเด็กคนนี้น่ะมันเตะชะมัดเลยอะ
<laughs> นั่นน่ะสินะแต่ว่าที่เขาพูดมันก็ถูกแล้วล่ะ <laughs> ปีนี้รู้สึกว่า จะมีผู้มาสมัครที่โดดเด่นรวมตัวกันเพียบเลยนะ หาไปดูสิ
หืม
รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะที่จริงแล้วฉันเป็นนินจานี่เรื่องจริงนะเนี่ย เฮ้ยฉันต้องฝึกหนักทุกวันไม่เคยได้หยุดเลย
หืม
อย่าอย่า มาชีวิตด้วย ไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ
หัดระวังหน่อยสิ เดินชนคนอื่นทีหลังก็หัดขอโทษด้วยนะ
เชื่อเจ้าตัวอันตรายปีนี้ก็มาด้วยแล้วเหรอ เบอร์สี่สิบสี่ฮิโซกะนักมายากล ปีที่แล้วมันเกือบจะสอบผ่านอยู่แล้วเชียวแต่นั้นไปอัดกรรมการที่เหม็นขี้หน้าสปางตายก็เลยสอบตกเท่านั้นยังไม่พอนะผู้เข้าสอบคนอื่นๆก็โดนมันอัดซะจนเดี้ยงมาตั้งยี่สิบคนนี่เขาบอกไว้ก่อนเลยนะอย่าเข้าไปใกล้มันเป็นดีที่สุด
ไอ้คนพันนั้นน่ะมันจะมีหน้ากลับมาสอบใหม่อีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เพราะการสอบฮันเตอร์จะเปลี่ยนกรรมการสอบทุกปี อีกทั้งวิธีการสอบก็จะขึ้นอยู่กับกรรมการหากว่า กรรมการคนนั้นบอกว่าสอบผ่านไม่ว่า จะเป็นสัตว์นรกมาจากไหนก็สอบผ่านและนี่แหละคือการทดสอบฮันเตอร์ละ
อืม
เอ๊ะ
จากนี้เป็นต้นไปถือว่าสิ้นสุดเวลารับสมัคร จะขอเริ่มการทดสอบฮันเตอร์ณบัดนี้
มาแล้วจะได้เริ่มทดสอบแล้ว
แย่ละสิเราชักจะประหม่าซะแล้ว
เชิญทางนี้เลยครับ ก่อนอื่นขอเน้นย้ำอีกครั้ง การทดสอบฮันเตอร์นั้นเป็นการทดสอบที่ลำบากยากยิ่งหากว่าใครดวงไม่ดีหรือว่าความสามารถไม่พออาจจะถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไปก็ได้นะครับ
ช่วยด้วย
แต่ถ้าทุกคนยังยินยอมและพร้อมใจก็เชิญตามผมมาทางด้านนี้เลยครับ อย่างที่ทราบกันดีการทดสอบด่านที่หนึ่งมีผู้เข้าทดสอบ สี่ร้อยสี่ คนสินะ
ฮะขู่กันถึงขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นมีใครถอยหลังกลับเลยก็จะมุ่งหวังกันเต็มที่สินะ
หืม
นี่มัน
ฮะ
รู้สึกตัวแล้วล่ะสิ
เริ่มเดินเร็วขึ้นเรื่อย
ปีนี้ก็แบบนี้อีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ
ตอนนี้การทดสอบเริ่มต้นขึ้นแล้วอ่ะ
ขอโทษที่ลืมแนะนำตัว ผมซาโตสึกรรมการในด่านที่หนึ่ง ผมจะพาทุกคนไปยังด่านที่สองนะครับ
อ๋อ
ให้ทุกคนติดตามผมไปเรื่อยๆ ไปจนถึงด่านที่สองให้ได้ นี่ก็คือการทดสอบด่านที่สองครับ
สามสิบนาทีผ่านไป
เราวิ่งมานานแค่ไหนแล้วฮะ
เพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเอง
เป็นการทดสอบที่แปลกมากเลย
ๆไม่หรอกมันเป็นการทดสอบความแข็งแรงและสมาธิและอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเธอเองก็ดูออกด้วยเหรอ
อะไรล่ะฮะ
เราต้องวิ่งไปถึงไหน เราจะต้องวิ่งไปแบบนี้ตลอดเหรอเราจะต้องวิ่งไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวล มันจึงทดสอบทั้งกำลังกายและทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจด้วยอ่ะ
ฮ่าฮ่า
ยังไงฉันก็ไม่หวั่นหรอกฉันจะขอวิ่งตามไปให้สุดล่าฟ้าเขียวเลย
นี่คุณทอมป้าฮะ
ฮะ
คุณมาสอบตั้งสามสิบห้าปีแล้ว คงจะมีคนรู้จักเยอะแยะเลยใช่หรือเปล่าฮะ
ก็มีบ้าง
บอกผมหน่อยสิฮะ ผมว่าจะต้องมีแต่คนเจ๋งๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ก็ได้จะแนะนำให้นะ เริ่มจากเบอร์หนึ่งร้อยสามนั่นน่ะหมองูบาบอล หมอน่าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมากๆเลยและต่อมาก็เบอร์เจ็ดสิบหกเชอรี่นักสู้ร่างกายแข็งแกร่งเรื่องหมัดมวยไม่มีใครสู้ได้นะ เบอร์สองร้อยห้าสิบห้าโทโดเป็นนักมวยปล้ำ มีพลังมหาศาลแถมยังฉลาดอีกด้วย จากเบอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสามพี่น้องอโมริ ทำงานเข้าขากันได้ดีมากๆแล้วก็ทำคะแนนได้ฉลุยทุกด่าน แล้วก็ยังมี อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเบอร์สามร้อยแปดสิบสี่พรานป่าเกรเตอร์ ช่ำชองในการใช้ลูกดอกกับกระบองในการปราบสัตว์ทุกชนิดฝีมือเยี่ยมมากก็รู้จักแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะ
อ๋อสุดยอดกันทุกคนเลยอ่ะ
โถ่เอ้ยมันจะสำคัญตรงที่จะได้สอบผ่านหรือไม่ต่างหากเล่า ฮะ
ฮะ
ใครมาแรงจัง
ว้าวเท่ชะมัด
เฮ้ยนี่เจ้าหนูเล่นขี้โกงนี่แบบเนี้ยมันผิดกฎชัดๆเลย
นี่นายชื่ออะไรอ่ะอายุเท่าไหร่เหรอ
ฉันทำผิดกฎตรงไหนเหรอฮะ
ก็นี่เป็นการทดสอบกำลังกายอ่ะ
ไม่ใช่แล้วฮะก็กรรมการอ่ะแค่บอกว่าให้ตามให้ทันแค่นั้นนี่นา
ก่อนนี่แกเป็นเพื่อนใครกันแน่เนี่ย
เพื่อนเหรอ ไม่ต้องโมโหนะเดี๋ยวจะงุนงิดแกเปล่าๆและที่สำคัญก็หนวกหูด้วย กฎในการทดสอบเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามถืออะไรมาซะหน่อย
หน่อยนะย้อนเรา
นายเป็นเด็กใหม่แล้วสินะ ถ้าหากมีอะไรติดขัดแล้วก็ถามฉันได้ทุกเมื่อเลยอ่ะ ยุย
มีอะไรเหรอ
เมื่อกี้นายถามชื่อฉันใช่ไหม
อืมแต่ว่านายจะไม่ตอบก็ไม่เป็นไรแล้วนะฉันชื่อกรอายุสิบสองอ่ะ
หืมสิบสองเหรอ
เอ๊ะนายไม่ใช้แล้วเหรอ
นี่ลุงลุงอายุเท่าไหร่อะ
ฉันเองก็รุ่นสิบกว่าขวบเหมือนพวกนายนั่นแหละอย่ามาเรียกลุงนะ
โกหก
เอาละหา เจ้าเจ้ากรด้วยเหรอเนี่ยบ้าชะมัดเลยฉันเลิกคบกับนายแล้วเพื่อนแบบนี้คบไม่ได้
นี่ไม่อยู่กับพวกนี้แล้ว
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ รู้งี้เรียกมอเตอร์ไซค์วินมาดีกว่า ทันแล้ว
ทางลาดเหรอ
เอ๊ะเด็กคนนั้นเป็นใครกันนะ ท่าทางเหมือนจะอายุรุ่นเดียวกับผมซะด้วย
จะเป็นใครฉันไม่สนหรอก แต่มันยียวนกวนประสาทฉันชะมัดเลย
ดวงตานั่นบอกว่ามันอันตราย
งั้นเหรอฮะ
เรื่องอื่นอย่าไปคิดเลย ถ้าเกิดเราไปทางขวาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ไปทางลัดมันน่าจะมันกว่า
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย รู้สึกเหมือนมีกลิ่นหอมๆโชยมาจากทางขวามือนะ
อุ้ยจริงด้วยสิมันกลิ่นอะไรกันเนี่ย
สามชั่วโมงผ่านไป
ทางลาดอีกแล้วเหรอ สามชั่วโมงแล้วนี่ นี่เขาจะให้เราวิ่งไปถึงไหนกันแน่นะ
ฮะ เป็นหอมๆนี่อีกแล้วอ่ะ มาจากช่องทางด้านขวา
คงจะกลิ่นต้นไม้ราตรีแล้วมั้ง
ไหวไหมฮะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เราวิ่งมาตั้งไกลแล้วสินะ ยังไม่มีใครตกรอบเลยสักคนหนึ่ง เราไม่น่าจะดูถูกการสอบฮันเตอร์เลย ไม่สิไม่น่าจะดูถูกพวกที่มาสอบในคราวนี้ การสอบฮันเตอร์รอบคัดเลือกนี่ มีแต่พวกฝีมือดีๆมารวมตัวกันที่นี่ทั้งนั้น เราจะดูถูกพวกเขาไม่ได้
มีแค่หนึ่งในหมื่นที่จะผ่านมาถึงที่นี่ได้
สามปีมีหนึ่งคนสถิติที่เด็กสอบผ่านยังไงล่ะ
พูดจริงๆเหรอ ถ้าเป็นงานที่ทำได้เฉพาะผู้ที่ได้รับเลือก ถ้าอย่างนั้นคนโหลยถ้วยอย่างเรา ก็คงทำได้แค่ฝันอย่างนั้นละสิ
เลโอเลโอ
เฮ้ย นายนี่บ้าเปล่า
เอ๊ะ
หมอนั่นน่ะไปไม่ไหวแล้วล่ะ
ไม่จริงหรอกนะอีกอย่างฉันทิ้งเขาไว้ไม่ได้แล้วนะ ก็เขาเป็นเพื่อนฉันนี่
เพื่อนนายเหรอ
ใช่ พวกเราเป็นเพื่อนกัน
บ้าบอที่สุดเลย ยังไงฉันก็ต้องเป็นฮันเตอร์ให้ได้ฉันไม่ล้มเลิกหรอก
นี่อย่าหักโหมนะพักผ่อนก่อนเถอะ
เงียบฉันนะ ถ้าพวกนายขืนยังมัวอืดอาดอยู่แบบเนี้ย ฉันฉันจะทิ้งพวกนายไว้ที่นี่ บ้าชะมัดเลยขาฉันขยับไม่ไหวแล้ว
คงไม่ใช่แค่ทำเพื่อเงินสินะ
หุบปากนะก็เพื่อเงินยังไงเล่า ฉันไม่มีเหตุผลอื่นหรอกนะ
ไม่ใช่เวลาพูดเรื่องนั้นนะฮะ คุณทอมป้าฮะเราควรทำยังไงดีอะ
อืม อ๋อที่นั่นไง ที่ที่มีกลิ่นหอมๆอ่ะ
เอ๊ะ
ก็ตรงที่มีกลิ่นหอมๆโชยมาทางด้านขวา ที่นั่นอ่ะอาจจะช่วยฟื้นกำลังวังชาก็ได้นะ
ว่าไงนะ
อาจารย์ นี่มันกลิ่นอะไรนะ
ถือว่าคุ้นๆว่าเคยได้กลิ่นที่ไหนอ่ะ มันต้องมีกลิ่นไม้เอียชิราตรีอย่างแน่นอนเลย
ไม้อิยาชิ
ใช่ เป็นไม้ราตรีที่ฮันเตอร์จะใช้เวลาออกตระเวนในป่า ถ้าสูดดมกลิ่นนี้สักพักมันจะช่วยให้ร่างกายมีกำลังวังชาฟื้นขึ้นน่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นกับดักจะทำยังไง
จริงอยู่ที่มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเราจะปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม อย่างนั้นก็ต้องเสี่ยงดูอะ
แต่ว่า
นักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปี รู้ไหมทำไมฉันจึงมีฉายาอย่างนั้นน่ะฮะเพราะว่าฉันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไง
คุณทอมป้าฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้เลยโอเลโอฟื้นมีกำลังขึ้นมาแล้วฉันจะตามไปไม่ต้องห่วงฮะ
ขอโทษทีนะทอมป้าก่อนคุราปิก้าไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ ล่วงหน้ากันไปก่อนเถอะ
เลโอริโอแต่ว่า
ฉันบอกให้ไปไงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะไปเป็นเพื่อนเขา ฉันรู้ทางหนีทีไล่ดีอะและต่อไปอะฉันจะไม่ยอมหลงกลกับดักลูกไม้ตื้นๆอีกแล้วอะ เอาละพวกนายรีบไปได้แล้ว
ตกลงฮะ งั้นต้องฝากเลโอริโอด้วยนะครับ
อืม
บ้าชะมัดฉันจะสอบตกเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีใครที่จะเทียบกับเราได้แม้แต่คนเดียวทั้งเรื่องเรียนเรื่องกีฬาเราก็ที่หนึ่งมาตลอดเรานี่แหละนักเรียนดีเด่นหรือเราก็จะเป็นนักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปี
มาร้องไห้อยู่ตรงนี้เองเหรอ ทีนี้เข้าใจความรู้สึกของนักเรียนซ้ำชั้นหมื่นปีหรือยังมา ฉันจะช่วยนายเอง
ขอบคุณ
มัวทำอะไรอยู่อะไม่ไปต่อ
อ๋อ ขอโทษนะแต่ฉันคิดว่านายล่วงหน้าไปก่อนดีกว่า
แล้วพวกนายไม่ไปกันแล้วเหรอ
อืม ฉันกลัวว่าเลโอริโอจะไม่กลับมา คุณราปิก้า ฉันจะไปดูสภาพเลโอริโอหน่อยนะ ถึงคุณทอมบ้าจะรับปากเป็นมั่นเหมาะแต่ฉันก็อดห่วงไม่ได้
งั้นเราก็ไปด้วยกันเถอะ เรายังมีเวลาจะย้อนกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
อ่ะ ฉันจะต้องย้อนกลับมาแน่ละ และที่สำคัญนะนะฉันดีใจมากที่ได้รู้จักนายอะ แต่ก็ไม่รู้จะเรียกนายยังไงดีแล้วเจอกันนะ
เฮ้ย มันใช่จริงๆซะด้วยกลิ่นนี้แหละ อ่ะงั้นก็ พักผ่อนอยู่ที่นี่สักพักเถอะ และทีนี้พวกนายก็เป็นอันต้องตกรอบไปอย่างเป็นทางการไงล่ะ
ว่าไงนะหมายความว่ายังไงอ่ะ
ฉันน่ะนะมีนิกเนมเหมือนกัน และฉันเองก็ถูกใจชื่อนี้มากเลย ทอมป้ามือสังหารเด็กใหม่ยังไงล่ะ
นี่แก แกทำอะไรเนอะ แล้วที่นี่มันอะไรกันแน่
เดี๋ยวพวกแกก็รู้เอง ลาแล้วนะ
หน่อย เฮ้ยนายเป็นอะไรไปอ่ะฮะ
และโอริโอ นายอยู่ไหนอะ เดินหาจนทั่วก็ไม่เจอ แบบนี้มันเกินไปแล้วมั้ง ติดตามชมพวกเราต่อในตอนหน้านะครับ รับรองว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอน
聞いたのね、大地にそよぐ風の声。遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。